Welcome to Tabgrit Patana School, which is part of the Secondary Education Service Area Office, Nakhon Sawan, Thailand.
ยินดีต้อนรับเข้าสู่โรงเรียนทับกฤชพัฒนา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษานครสวรรค์ โรงเรียนทับกฤชพัฒนา ก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 20 กุมภาพันธ์ ปีพุทธศักราช 2522 มีพื้นที่รวม 35 ไร่ ได้รับประกาศจัดตั้งโรงเรียนมัธยมขนาดเล็กประจำตำบล โดยมีผู้ก่อตั้งคือ นายสมชัยเจริญชัยฤทธิ์และชาวบ้านตำบลทับกฤช เปิดเรียนครั้งแรกณวันที่ 16 พฤษภาคม ปีพุทธศักราช 2522 เป็นโรงเรียนแบบสหศึกษา สังกัดกองมัธยมศึกษา กรมสามัญศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ โดยมีนายประทวนสาสีเป็นผู้บริหารโรงเรียนคนแรก ปัจจุบันมีนายภูมิพัฒน์ลอยเจริญ ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน และนายสุภฤกษ์ศิโลทศดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการโรงเรียนทับกฤชพัฒนา อัตลักษณ์ของนักเรียน มารยาทดี มีคุณธรรม นำจิตอาสา ปรัชญาโรงเรียน ปัญญาวุฒัง ปัญญาประดุจดั่งอาวุธ สัญลักษณ์โรงเรียน กฤษหมายถึง สติปัญญาที่แหลมคม ดอกบัว หมายถึง ความบริสุทธิ์คุณธรรม โรงเรียนทับกฤชพัฒนา ได้จัดตั้งโครงสร้างบริหารงานออกเป็น 4 กลุ่มงาน และได้ให้ข้าราชการครูรับผิดชอบต่อไปนี้ นางสาวเยาวเรศเงินสัจจา หัวหน้ากลุ่มบริหารงานวิชาการ นางสาวขวัญฤทัยแจ้งสว่าง หัวหน้ากลุ่มบริหารงานบุคคล นางศศิธรวงศ์พาณิชย์ หัวหน้ากลุ่มงานบริหารงบประมาณ และนายประเสริฐอนันตอาจ หัวหน้ากลุ่มบริหารงานทั่วไป ปัจจุบันมีข้าราชการครูจำนวน 25 คน บุคลากรทางการศึกษาจำนวน 6 คน และมีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 390 คน โรงเรียนทับกฤชพัฒนา เป็นโรงเรียนที่มีคุณภาพ ได้รับรองการประกันคุณภาพการศึกษาทุกปี ตลอดทั้งได้รับการยอมรับจากชุมชนเป็นอย่างดี มีผลงานของผู้บริหาร คณะครู และนักเรียนมากมาย ผลงานและภาพความสำเร็จในปีการศึกษา 2566 ถึง 2567 ผลที่เกิดกับผู้เรียน ระดับประเทศ รางวัลเหรียญทองแดง การประกวดมารยาทไทย ระดับชาติ ครั้งที่ 7 ระดับมัธยมศึกษา ถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ผลที่เกิดกับผู้เรียน ระดับภูมิภาค รางวัลชมเชยระดับภูมิภาค การประกวดนวัตกรรมโครงงาน ด้านอนามัยสิ่งแวดล้อม รางวัลชมเชยระดับภูมิภาค การประกวดนวัตกรรมโครงงาน สุขภาพ ด้านสุขภาพ ระดับเขตพื้นที่การศึกษา หรือระดับจังหวัด รางวัลจากการแข่งขัน งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับเขตพื้นที่การศึกษา รางวัลจากการแข่งขันทักษะวิชาการภาษาไทย ตามโครงการรักภาษาไทย เนื่องในสัปดาห์วันภาษาไทยแห่งชาติ ผลที่เกิดกับครูผู้สอน ระดับประเทศ รางวัลระดับเหรียญทอง ผลงานที่มีผลการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ระดับประเทศ ประเภทผู้ใช้ระบบคลังสื่อเทคโนโลยีดิจิทัล การศึกษาขั้นพื้นฐาน OBEC Content Center รางวัลผู้วิจัยและพัฒนานวัตกรรมสร้างสรรค์คนดี ระดับประเทศ ด้านการจัดการเรียนการสอน โครงการ โรงเรียนคุณธรรม สพฐ ผลที่เกิดกับครูผู้สอน ระดับภูมิภาค รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง เหรียญทอง ระดับภาคเหนือ ครูผู้สอนยอดเยี่ยม กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย รางวัลทรงคุณค่า สพฐ โอเบกอวอร์ด ผลที่เกิดกับครูผู้สอน ระดับเขตพื้นที่การศึกษา รางวัลระดับคุณภาพยอดเยี่ยม ด้านการจัดการเรียนการสอน การคัดเลือกวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice รางวัลระดับคุณภาพยอดเยี่ยม ด้านการจัดการเรียนการสอน การคัดเลือกวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice รางวัลระดับคุณภาพดีมาก ด้านนิเทศ กำกับติดตาม การคัดเลือกวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice
ได้รับรางวัลเหรียญเงิน การประกวดวิจัยและนวัตกรรมทางการศึกษา ประจำปี 2567
รางวัลระดับยอดเยี่ยม การเขียนแผนการจัดการเรียนรู้ภาษาไทย โดยใช้กระบวนการการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ตามแนวทางปีซ่า รางวัลระดับยอดเยี่ยม การเขียนแผนการจัดการเรียนรู้เพศ เพื่อส่งเสริมคุณภาพผู้เรียนใน 6 มิติ
ได้รับรางวัลคนดีศรีสพมนครสวรรค์ ประจำปี 2566
ผลที่เกิดกับผู้บริหารสถานศึกษา รางวัลผู้วิจัยและพัฒนานวัตกรรมสร้างสรรค์คนดี ระดับประเทศ ด้านการบริหาร รางวัลชนะเลิศ เหรียญทอง ระดับภาคเหนือ ผู้อำนวยการสถานศึกษายอดเยี่ยม การจัดการศึกษาโรงเรียนสุขภาวะระดับมัธยมศึกษา รางวัลทรงคุณค่า สพฐ โอเบกอวอร์ดภาคเหนือ รางวัลชนะเลิศเหรียญทอง ระดับภาคเหนือ ผู้อำนวยการสถานศึกษายอดเยี่ยม ผู้ปฏิบัติงานการดูแลช่วยเหลือนักเรียนระดับมัธยมศึกษา รางวัลทรงคุณค่า สพฐ โอเบกอวอร์ดรางวัลชนะเลิศ กลุ่มผู้บริหารสถานศึกษา ระดับจังหวัด โครงการพระพฤหัสบดี รางวัลระดับเหรียญทอง ผลงานที่มีผลการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ระดับประเทศ ประเภทผู้ขับเคลื่อนระบบคลังสื่อเทคโนโลยีดิจิทัล รางวัลชนะเลิศเหรียญทองระดับภาคเหนือ รองผู้อำนวยการสถานศึกษายอดเยี่ยม รางวัลทรงคุณค่า สพฐ โอเบกอวอร์ดรางวัลนวัตกรรมสร้างสรรค์คนดี ประเภทผู้บริหารสถานศึกษา
ระดับเขตตรวจราชการที่ 18 รางวัลระดับคุณภาพยอดเยี่ยม ด้านการบริหารการจัดการ การคัดเลือกวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice รางวัลคนดีศรีสพมนครสวรรค์ รางวัลคนดีศรีสกสพนครสวรรค์ ผลที่เกิดกับสถานศึกษา รางวัลสถานศึกษาที่มีระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนยอดเยี่ยม ระดับประเทศ ได้รับเครื่องหมายคุณภาพพิเศษแห่งสพฐ OBEC Special ระดับประเทศ ปีการศึกษา 2566 ระดับ 3 ดาว 5 ด้าน รางวัลระดับยอดเยี่ยม ผลงานที่มีผลการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ระดับประเทศ ประเภทผู้ขับเคลื่อนระบบคลังสื่อเทคโนโลยีดิจิทัล ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน OBEC Content Center ประจำปี 2567 รางวัลสถานศึกษาปลอดภัยระดับประเทศ รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งเหรียญทองระดับภาคเหนือ สถานศึกษายอดเยี่ยม การจัดการศึกษาโรงเรียนสุขภาวะ ระดับมัธยมศึกษา รางวัลทรงคุณค่า สพฐ โอเบกอวอร์ด รางวัลระดับดีมาก การประกวดผลงาน โครงการ พัฒนาคุณภาพการศึกษา และการพัฒนาท้องถิ่น เครือข่ายอุดมศึกษาภาคเหนือตอนล่าง มหาวิทยาลัยนเรศวร ผ่านการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใส ระดับ AA ลำดับที่ 7 ของเขตพื้นที่ และยังมุ่งมั่นที่จะผนึกกำลังทุกฝ่าย ร่วมกันขับเคลื่อนคุณภาพการศึกษา ให้มีประสิทธิผลมากขึ้น และมีประสิทธิภาพเป็นที่ยอมรับสืบไป